สวัสดีครับพี่น้อง พบกันเป็นเช่นเคยนะครับในช่องชีวิตง่ายสไตล์ลูกทุ่งครับ วันนี้มาลองขับรถมอเตอร์ไซค์หาดูมิ้มดูผึ้งมิ้มนะครับพี่น้อง มาเจอมันกินตัว <laughs> เอ้ยไม่ใช่มาเจอตัวมันกินดอกไม้ครับผม จักก็เรียกดอกอะไรด้วยครับไม่รู้เลยนะครับ นี่ครับ ตัวแม่ก็ร้ายอยู่ครับ มาลองนั่งสังเกตดูพี่น้องว่ามันบินไปทางไหน ผึ้งมิ้มนะพี่น้องไม่ใช่ผึ้งหลวงนะ <laughs> เต็มต้นเลยมันบินกินอยู่นะ ผึ้งมิ้มครับ <laughs> ไหนพามาดูตัวตะกี้กล่องในกล่องจะเห็นไม่ดูพี่น้องไงตัวมันน้อยหน่อย เอาดูตัวนี้แล้วกัน นี่นี่ นี่เด้อพี่น้องนั่นหลายตัวจนนึกเด้ จากประสบการณ์แล้วก็ เอฟ ซี เราเรามานี่ผึ้งมิ้มนี่มักจะลังอยู่ไกลๆครับ หากินไกลๆลังไม่เกินร้อยเมตรพี่น้องกำลังเช็ดตัวนะ แต่ที่ให้จ้องมองมันนี่คือที่ ไม่ได้แล้วครับตาลายเนี่ย อาศัยเดี๋ยวนั่งต่ำๆแล้วก็ มองท้องฟ้าใสๆเผื่อมันจะบินเงียบๆ ให้เห็นนะครับ มันว่ามันจะไปทางไหนครับพี่น้อง น่าสงสัยว่าทางนี้เลยนี่คะแนนเขารัวลกๆเนี่ย ป่าดงล่างครับป่าสาบเสือ นะครับ แต่เพื่อความชัวร์เดี๋ยวผมดูทิศทางมันแป๊บหนึ่งครับผม ถึงขั้นได้ตามหารังมิ้มกันแล้วพี่น้องเอ้ย ผึ้งหลวงไม่มีครับช่วงนี้ หายากครับ ก็เลยออกมาหาดูผึ้งมิ้มครับ ใช้วิธีการตามตัวดูครับผม หายากครับช่วงนี้ผึ้ง ทั้งผึ้งมิ้มผึ้งหลวงแล้วครับ อีกอย่างหนึ่งเด้อพี่น้องผมเคยใช้วิธีฟังเสียงเอาครับ นี่ผมเริ่มจับทิศทางได้แล้วครับ พุ่มพุ่มที่มันหากินอยู่ด้านนี้เนาะ แต่ผมนั่งอยู่แบบนี้ครับ ผมเริ่มได้ยินเสียงบินฉากหูผมฟึบ ฟึบนี่ครับผมแสดงว่ารังมันอาจจะอยู่ข้างหลังผมนะ คือตัวที่บินจากรังมาหากินดอกไม้นะครับบินดังงึ้ง งึ้งเนี่ย นะครับมีโอกาสว่าอยู่ข้างหลังผมครับ ข้างนู้นก็เป็นสวนปาล์มครับพี่น้อง เดี๋ยวค่อยเดินไปดูครับ แต่ยังไม่เห็นตัวบินออกครับผม เห็นแต่ยินแต่เสียงบินเขาดังงึ้งงึ้ง มันมองไม่ทันนะครับมันตัวหน่อย ฟังเสียงเราก็ก็ค่อนข้างได้ยินชัดนะครับดังงึ้งเลย ให้ดูอีกหน่อยครับก่อนไปหาดู คงจะมาจากด่านนี้แหละพี่น้อง เทปเทปนี่ครับ จับทิศทางใดไม่ชัดเจนนะครับได้ยินแต่เสียงบินงึ้งงึ้งผมไม่แน่ใจว่ามันมาอย่างงี้หรือมาอย่างงี้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับจะเดินเดินหาเลยครับผมมันคงไม่รัศมีไม่ไกลครับ ไม่เกินร้อยเมตรครับผม นะ จะดูจะหาเห็นไหมพี่น้องรังนี้ ผึ้งมิ้มครับผมครับ ต้องค่อยๆมองเลยครับยังโลกเลยนี่ป่าดงร่างครับผม ป่าสาบเสือครับ โคราชบ้านผมเรียกดงร่าง ดงร้างนะครับ นั่นแหละก็ที่ค่อยๆมองไปครับพี่น้องเดี๋ยวถ้าเห็นเราจะถ่ายดูเด้อ มาลุ้นกันว่ารังใหญ่ไหมแต่แม่หลายอยู่ครับ และจะหาเห็นไหม <laughs> นะครับ พี่น้องผมมองไปแต่ไกลเห็นอะไรดำๆแล้วแหละนั่นเด้อบอลที่ผมดูตัวกินดอกไม้เด้อ นี่นี่มานี่ฟึบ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  ทิศทางที่ผมได้ยินเสียงบินผ่านหูงึ้งงึ้งนี่ผมนี่ เห็นดำๆแล้ว แต่ผมกลัวจะเป็นผึ้งล่างนะ โอ้ยล่างจริงๆพี่น้อง ผึ้งล่างเฉยเลย โอ้แต่แสดงว่ามันมีรังร่างอยู่แบบนี้ แสดงว่ามันต้องเคยอยู่แถวนี้ นี่ครับ มันอาจจะอยู่อีกครับผมเดี๋ยวหาดู ผึ้งล่างครับ อืมยังเหลือขี้ผึ้งไหมเนาะ ถ้าเหลือจะเอาไปทำขี้ผึ้งนะ ผึ้งห้อยโขงหน่อยครับ โอ้ไม่เหลือขี้ผึ้งแล้วครับรังเก่าโพด ไม่เอาแล้วครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวหาดูแถวพี่แถวนี้พี่น้อง น่าจะอยู่แถวนี้แหละหรือไม่ก็นู่นผมด้านนู่น นะครับ มันเป็นร่องน้ำในไร่มันเขาครับ โอเคเดี๋ยวเจอแล้วเดี๋ยวถ่ายดูครับพี่น้อง คิดว่าใช่ซะแล้ว <laughs> เจอเบาะแสอีกแล้วพี่น้องนู่นเนาะจุดกินดอกไม้ตรงนี้รังล่างรังแรกครับผม นี่อีกรังล่างรังที่สองครับ แต่นี่รังล่าง ล่างนานกว่าเดิมครับผมเก่าเก่ามากเลยครับ แต่ก็รังเล็กๆเหมือนเดิมผึ้งห้อยโคงครับผม แต่ก็ยังไม่เจอรังที่ยังไม่ร้างครับผมครับ ตามหากันต่อไปครับผม หวังว่าจะอยู่แถวนี้นะครับ มันเคยอยู่ตรงไหนมันก็อยู่ตรงนั้นนะของมูลพี่น้องเลย ก็เริ่มไกลจากจุดกินดอกไม้แล้วนะทำไมยังไม่เจออีก น่าอยู่มากเลยนะผมเนี่ย ไม่เห็นครับ อือหือผมข้างหน้ารกมากเลย หรือว่าผมมองมันไม่เจอก็ไม่รู้นะเนี่ย ถ้าเจอแล้วจะถ่ายให้ดูนะครับ สุดแนวป่าแล้วก็ไม่เจอครับพี่น้องสงสัยต้องย้อนกลับไปดูจุดกินตัวใหม่ <laughs> ตามยากว่ามันผึ้งหลวงนะพี่น้อง <laughs> แต่เดี๋ยวพยายามต่อครับผมครับของมันหายากครับผม เจอแม่แต่ละทีก็เดี๋ยวเอาให้ได้ครับ <laughs> ไปย้อนกลับครับผม โอ้โห เจอแล้วครับพี่น้อง <laughs> ที่แท้อยู่ใกล้มาก ใกล้กว่าที่คิดมากๆ ผมไปหาซะตั้งไกลเป็นร้อยเมตรครับพี่น้องนี่ดูเด้อ นี่ นี่ปลาที่มันหากินเนาะ ห่างมาจากแค่สิบกว่าเมตรนี่แหละพี่น้อง มันมันมีต้นประดู่อยู่กลาง กลางไร่มันนี่ แต่ผมไม่ได้เงียนมองขึ้นมาเนาะก็มันโล่งๆเนาะ ที่ไหนได้มันอยู่กับกาฝากกันครับ เป็นผึ้งรังขนาดขนาดนี้ครับผม เอาละเจอแล้วครับ โอ้โห ลอยผมไปหาซะตั้งไกลครับที่แท้อยู่ไกลๆเลยครับผม สิบกว่าเมตรครับผมครับ <laughs> นั่น หากินอยู่ตรงนั้นครับ บินขึ้นมานี่ครับ แสดงว่าไอ้ที่มันผมได้ยินเสียงมันงึ้งงึ้งงึ้งใส่มันเป็นลักษณะแบบบินเอ่อบินวนบางทีก็ลงมาจากรังวนแววเขาอย่างงี้เนาะ หรือไม่ก็บินวนวึบแล้วเขาคืนอะไรเงี้ย เจอแล้วครับ โอ้ยรังไม่ใหญ่เลยครับพี่น้อง ไม่ไม่เท่าฝ่ามือดอกแค่แค่นี้แหละนี่ เป็นยังไปขึ้นไปดูกันครับ ขึ้นยากต้องคอยเบาๆไก่ถึงรังแล้วครับนั่นรัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืมมีที่นั่งแล้วครับที่นี่ไก่รังเลย หวังว่าจะไม่ดุนะ โอเคครับรังอยู่ตัวนาแล้วครับ นั่นนะครับ โอ้จ้องผมตาเขม็งเลย <laughs> หวังว่าจะมีคนน้ำครับ เหมือนเดิมครับผมใช้ทูบครับผมดอกเดียวพอครับ ทูบที่เหลือจากตีรังที่แล้วครับผม ทูบดอกนี้ตีมาสามสี่รังแล้วครับ <laughs> ดอกเดียวตีได้สามสี่รังพี่น้อง เอาละไม่ดูแล้วครับผึ้งฤดูนี่ผึ้งมิ้มฤดูนี่ ถ้าเป็นหนาฝนไม่ได้เด้อพี่น้องแบบนี้ เอาเรื่องกันเด้อนี่อุ้ยแก่เลยครับผมหม้อล่างหม้อล่างเลยครับ เกือบล้างนั่นแหละครับผมภาษาโคราชคำว่าหม้อก็คือเกือบครับผมครับ <laughs> เอาละครับ เดี๋ยวเตรียมกันไกลแป๊บนึงโอ้แต่น้ำปิดตาเด้อพี่น้องเด้อ น้ำปิดตาเด้อ เห็นละเห็นละ <laughs> เดี๋ยวพาดูชัดๆครับผม คืออยู่คืออยู่ รังแก่แต่น้ำปิดตาครับ กันไกลแป๊บนึงครับ จะได้เห็นกันชัดๆเนาะ กาฝากคุณก็มาดูครับผม อึ๊บขึ้นไปอีกสเต็ปหนึ่งอ่าโอเค ยืนเอาง่ายเลยครับผมครับ อุ้ย ขอเคลียร์ทางแป๊บหนึ่งครับ เอาละครับ น้ำสวยอยู่ครับ คุ้มค่าติดตามหาครับผมครับ <laughs> หายากยากครับ ทั้งผึ้งทั้งมิ้มนะครับช่วงนี้ แต่ก็ชอบหาครับผม เดี๋ยวได้เห็นชัดๆครับพี่น้องอู้ลมแรงแต่เสียงอู่ๆขออภัยด้วยครับ นี่ครับ เริ่มเปิดเผยออกมาแล้วพี่น้อง ปึ๊บโอ้ดูสิครับ ดูสิครับรังมิ้ม สวยงามมาก อืม ชอบชอบครับการตีมิ้มนี่ครับผม หวังว่าปีนี้จะเยอะเหมือนปีกายด้วยครับ ปีกายนี่ถือว่าเป็นปรากฏการณ์เลยครับผม มิ้มเยอะมากบ้านผม โอเคครับ เดี๋ยวค่อยๆเอาออกครับไม่ให้รังมันแตก อือหือ เอาละไหนควันผมจะหมดแล้วครับ <laughs> มองแทบไม่เห็นแล้วนี่ รังนี่ก็คือจีมดควันพอดีแล้วครับผม เอาค้างไว้ครับผมครับ ไว้คูมัน ค่อยๆเอาครับผมใจเย็นๆ ไม่รีบไม่ร้อนครับ วันนี้คือจะได้รังเดียวนี่แหละพี่น้องเลย หามาตั้งนานแล้วเพิ่งจะมาเห็นตัวแม่ครับ เดินหารังด้านนั่นแหละครับผม มาเจอตัวแม่มันกินดอกไม้ ก็เลยตามหาคือผึ้งหลวงนี่ครับ เอาละ มีกิ่งไหนที่มัน อันนั้นไหมที่นี่ มาดูครับ ไม่มีแล้วจะตัดคอนแล้วครับ รังก็มีตัวอ่อนอยู่ครับผม แต่คือจะถอดรอบสองรอบสามแล้วมั้งครับ เอาละ ขออีกรอบขออีกรอบ เอาชัวร์ ฟึบเอาละครับ ตัดแล้วนะ กิ่งคอนดูน้อยหน่อยพี่น้องเอ้ยรับน้ำหนักไหวไม่น้อยเนาะ ไม่มั่นใจเลยว่ามันจะรับน้ำหนักไหวเดี๋ยวแป๊บนึงผมจับบอลใหม่ จับนี่ดีกว่าครับ บังขออภัยด้วยครับ ปึ๊บ เอาเลย นี่เรียบร้อย เขย่าเลยแหละครับผม เดี๋ยวหัวน้ำแตก คุ้มค่าติดตามหาครับผมครับ แต่หลงทางไปสักไกลเลยครับผม ลุงนี่ตัดสินใจมาหาด้านนี้ตั้งแต่แรกก็ดีแล้วครับก็เห็นแล้วครับ คิดว่ามาจากทางด้านหลังครับผมตามไปสักไกลเลย นี่ครับพี่น้อง สวยอยู่เด้ครับ หัวหน้ำสวยรังโอเคครับผมใส่นอนใหม่รอบสองรอบสามแล้วมั้ง อ่ะลงต้นกันครับพี่น้อง ควันก็ดับเลยก็ได้ครับทิ้งเลยนะครับ โอเคครับลงต้นครับ ลงมาเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง โดนต่อยกลางหัวไปแม่นึงครับตอนลงครับผม พอดีผมไม่ได้ใส่หมวกอย่างนี้เนาะเพราะว่า ผมใช้ที่รัดหัว กล่องอะ อยู่บนหัวนะก็เลยไม่ได้ใส่หมวกขึ้นไปครับมันต่อย มุดเข้าไปในผมต่อยกลางหัวเลย เจ็บๆคันๆ <laughs> ไปครับออกป่าแป๊บนึงครับผม นี่ครับพี่น้องพุ่มที่มันกินอาหารครับกินดอกไม้ไก่กันแค่สิบกว่าเมตรเองครับผม ผมก็หลงทางครับไม่งั้นเจอแต่นานแล้วครับผม แต่ก็เป็นประสบการณ์ครับว่าที่นี่ถ้าเจอตัวมิ้มกินดอกไม้นี่ ให้ดูรอบๆก่อนเลย รัศมีสิบเมตรก่อนนะครับ ถ้าไม่เห็นค่อยไปไกล <laughs> ก็นี่พี่น้องมันก็อยู่แค่ก่อนนี่ แต่ผมมองไปจุดที่จริงผมมองนะจากจุดเนี่ยมันไม่เห็นครับมันบังพอดีครับมันอยู่ เขาเรียกว่าอยู่ในมุมที่บังพอดีครับมันเป็นก้อนกาฝากเนาะ กาฝากมันก็เชิงหนาครับเนี่ยมองไปมันไม่เห็นนะครับ ก็เลยคิดว่ามันไม่อยู่นะครับ <laughs> โอเคครับมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ด้านนู้น ขึ้นมอเตอร์ไซค์หารังใหม่กับผมครับ ครับพี่น้องก็มาถึงบ้านแล้วครับผมครับหาต่อก็ไม่ได้อีกเลยก็มาคั่นน้ำกันครับผม สะสมน้ำผึ้งครับอันนี้น้ำมิ้มนะครับน้ำผึ้งมิ้มโดยเฉพาะเลยครับผมครับ ปีนี้ สะสมน้ำผึ้งมิ้มเหมือนเดิมครับผมครับ เหมือนที่ผมกล่าวไว้ในคลิปก่อนนะครับ อืมผมลืมผมลืมผมลืมโอ้ย พลาดพลาดพลาด <laughs> พลาดพลาดพลาด ผมลืมผมลืมที่จริงว่าจะใส่ผักกองเลย โอ้แย่เลยเอานี่ครับ ครับโอ้ นี่ครับพี่น้องรังหนึ่งก็ได้หลายคันเลยครับผม นี่ครับ น้ำผึ้งมิ้มครับผมครับ เอาละ ลงขวดครับ ได้เพิ่มอีกนิดหน่อยครับผม <laughs> ช่วงนี้ผึ้งยังหายากอยู่ครับ แล้วรออีกประมาณสักเดือนสองเดือนครับผมน้ำผึ้งเดือนห้าก็จะมาแล้วครับผม ช่วงนั้นฤดูนั้นดอกไม้จะออกเยอะ ผึ้งมิ้มจะมาเกาะเยอะครับจะมาทำรังเยอะตามริมห้วยครับ แถวบ้านผมนะ เป็นประจำครับ แต่ค่อยดูว่าปีนี้จะเป็นยังไงครับผมครับ จะมากเหมือนทุกปีไหมนะครับเหมือนปีที่แล้วไหมนะครับผม หวังว่าจะมากเหมือนเดิมครับผมจะได้หาผึ้งกันสนุกสนานครับ โอเคครับเดี๋ยวเอาช้อนมาขูดลงให้หมดเนาะ ครับ ครับพี่น้องก็ลงขวดเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ <laughs> ได้เพิ่มก็อีกนิดหน่อยครับพี่น้องยังไม่พอครึ่งขวดเลยครับ ไม่รู้ว่าได้มาแค่ไหนเมื่อกี้นี้ลืมดูน่าจะตั้งนี้ถึงนี่นี่เปล่า <laughs> นะครับ วีครับสะสมไว้ ทีละนิดทีละหน่อยก็เดี๋ยวก็เต็มเองครับผมครับน้ำมิ้มครับจากธรรมชาติแท้ๆนะครับผมครับน้ำมิ้มแท้จากธรรมชาติครับโอเคครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวพยายามสะสมน้ำมิ้มไว้นะครับฝากติดตามด้วยนะครับผมครับสวัสดีครับ